โอ้ ถืกของเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหลังที่สองครับ เอามาลุ้นหลังนี้กันครับ โอ้ ถืกของเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง หลังที่สามนี่ก็ถืกอยู่ครับ ปลาขาวมุ่น ปลากระเดิดหรือว่าปลากระดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับคนตกปลาหาเห็ดในบรรยากาศใกล้สิเที่ยงครับ ของวันที่ 8 มกราคม 2566 ครับพี่น้อง มาไฮ่มาสวนคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้มาล่อหยอดน้ำกรดยางพาราครับ แต่ว่าเอามุ้งดักปลามานำพี่น้อง มาหากินใกล้ๆ ใกล้ๆสวนใกล้ๆไฮ่นี่ล่ะพี่น้อง เอามา 10 หลังครับผม เหยื่อที่ใส่ก็เป็นโครงไก่ครับ เป็นไม้เป็นฮ่อง เป็นฮ่องไหลมาจากสระหนองเม็กครับพี่น้อง ซึ่งหลายคนเพิ่นก็มองผ่าน มันเป็นฮ่องน้อยๆครับ เดี๋ยวมื้อนี้พ่อน้ำมนต์สิพาพี่น้องไปลุยครับผม ไปครับ ไปลุ้นกันครับผม นี่ครับพี่น้องครับ สภาพห้วย สภาพฮ่องก็เป็นฮ่องน้อยๆจั่งซี้แหละครับพี่น้อง เป็นไม้ที่ทุกคนมองข้ามครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องลองเบิ่งครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาโครงไก่ใส่มุ้งดักปลาก่อนครับ เพราะว่าหลายใหญ่ห่างครับพี่น้อง ลุยกันเลยครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่กันเลยครับผม หลังแรกครับ น้ำบ่ค่อยเลิกเด้อครับพี่น้องจุดนี้ แต่ว่าหม่องเพิ่นเลิกก็มีคือกันครับ เรียบร้อยครับหลังแรก ไปครับพี่น้อง หลังที่สองครับพี่น้อง โอเคครับ อาจสิบ่ได้ใส่เบิ่งทุกๆหลังเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าตอนยามสิพาพี่น้องมายามถ่ายเบิ่งทุกๆหลังก็แล้วกันครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ใส่ครบ10หลังเลยเด้อครับผม ก็รอเวลาครับบัด ในระหว่างรอเวลาก็สิกลับขึ้นเมือหยอดน้ำกรดยางพาราซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจังสิพาพี่น้องลงมายามเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ้อกันตอนยามอีกเทื่อนึงครับผม ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็มาฮอดสวนยางแล้วเด้อครับผม เดี๋ยวขออนุญาตหยอดน้ำกรดยางพาราก่อนครับเดี๋ยวจังสิพาพี่น้องลงไปยามมุงดักกุ้งดักปลาครับผม เดี๋ยวเฮ็ดเวียกแป๊บนึงครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับผมหลังจากที่ใส่ไว้2 ชั่วโมงครับพี่น้อง ไปครับไปลุ้นพร้อมๆกันครับผมว่าสิเป็นจั่งใดครับ ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นหลังแรกกันเลยครับผม หลังที่หนึ่ง เป็นจั่งใดน้อ ถืกนับโตได้ครับพี่น้อง แสดงว่าจุดนี้บ่มีปลาครับพี่น้องบ่ค่อยเห็นปลาว่ายน้ำลอยน้ำเลยครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง เรายังมีอีกหลายหลังครับไปครับ เบิ่งหลังที่สองกันครับพี่น้อง หลังจากที่หลังแรก บ่ถืกครับ โอ้ ถืกของเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าถืกอยู่ครับ นี่ครับพี่น้องหลังที่สองครับ ถือกว่าหลังแรกอยู่ครับผม เดี๋ยวเอาปลาใส่ถุงก่อนครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปเลยครับผม หลังที่สามครับผม แต่ว่าน้ำใสๆครับพี่น้อง ปลากับ ผมนึกว่าสิเพิ่นหลบอยู่ใต้ไม้ใต้หยังครับพี่น้อง เอามาลุ้นหลังนี้กันครับ โอ้ ถืกของเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง ตัวงามอยู่ครับ หลังที่สามนี่ก็ ถืกอยู่ครับ ปลาขาวมุ่น ปลากระเดิดหรือว่าปลากระดีครับพี่น้อง ตัวงามอยู่ครับผม ไปพี่น้อง ไปหลังต่อไปครับ นี่อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง แต่ว่าปลาเพิ่นอยู่ข้างนอกมุ้งดักปลานี่หลายกว่าข้างในอีกครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำใสๆนี่แนมเห็นเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นหลังนี้ครับ เป็นจั่งใดน้อ เจ้าคือบ่เข้าข้างในน้อ ถืกหลายอยู่ครับหลังนี้ ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหลังที่สี่ครับ ถือว่าถืกอยู่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาใส่ถุงกันเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งลุยกันต่อครับ ตัวงามอยู่ครับผม นี่อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ถืกปลาค่อกั้งตัวหนึ่งครับพี่น้อง สองตัวครับ เว้าผิด แนมบ่เห็นเพิ่นอยู่ในมุมตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวหุบมุ้งให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องครับ ปลาค่อกั้งสองตัวครับผม เอา มื้อนี้มีทั้งเมนูหมก ทั้งเมนูป่นล่ะครับ ขออนุญาตเอาใส่ถุงกันครับ นี่หลังหนึ่งครับพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะ คือเงียบๆ แท้เนาะบาด บ่ถืกเลยพี่น้อง โอ้ย โพดโพอีหลีครับ หลังนี้บ่ถืกจักโตครับ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันหลังสุดท้ายครับพี่น้อง หลังที่ 10 ครับ บางหลังก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับผม เพราะว่ายกขึ้นมาแล้วเพิ่นบ่มีจักโต เป็นเปล่าๆ เลย ก็เลยบ่ถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นหลังสุดท้ายกันครับผม มีบ่น้อ มีอยู่ครับ แต่ว่านอนปีนท้องเป็นขาวๆอยู่ครับพี่น้อง ถืกอยู่ครับ แต่บ่หลายครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาออกจากมุ้งกันครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ครบ 10 หลังแล้วเด้อครับผม ถือว่าหมาน ถือว่าได้กับข้าวอยู่ครับมื้อนี้ เพราะว่ามาไฮ่มาสวนก็ <laughs> ถือว่าหมานได้กับข้าวแลงอยู่ครับ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวไปสรุปผลงานให้เบิ่งอยู่จุดจอดรถกันแล้วกันครับผม ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับ มาฮอดหม่องจอดรถแล้วครับผม มาเบิ่งกันครับ ว่าพ่อน้ำมนต์ได้พอกินแลงบ่ครับ นี่ครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับผม ปลาขาวมน ปลาค่อกั้ง แล้วก็นี่ครับ ปลากระเดิด หรือว่าปลากระดีนั่นแหละครับพี่น้อง ได้หลายอยู่ครับ ได้หมกใหญ่ๆพุ้นล่ะครับพี่น้อง แล้วก็ปลาค่อกั้งสองตัวนี่ คันสิป่นก็ป่นอิ่มอยู่ครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับ มาไฮ่มาสวนก็บ่เสียเที่ยวครับพี่น้อง ได้กับข้าวมานำอยู่ครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องครับ บัดนี้ก็สิได้โงโค้งเข้าบ้านแล้วครับผม ออกมาบ่ทันได้เข้าบ้านอยู่ครับ <laughs> มื้อนี้ ออกมาหยอดน้ำกรดยางกะล่วงมายามตุ้มดักปลานี่ล่ะพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ ถือว่าบ่เสียเที่ยวครับ ออกมาเฮ็ดเวียกอยู่ไฮ่อยู่สวนกะได้กับข้าวกับปลาเมือกินยามมื้อแลงอยู่ครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์ในช่องคนตกปลาหาเห็ดครับผม ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันครับ ฝากติดตาม ฝากเบิ่งแยงนำแน่ครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้โชคดีมีเงินใช้สู่คู่สู่คน อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อครับผม ไปก่อนครับ สวัสดีครับ